การปล่อยวางความทุกข์ หนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ท่ามกลางโลกที่หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ชีวิตของมนุษย์เปรียบเสมือนบทละครที่เต็มไปด้วยอารมณ์หลากหลาย สุขบ้าง ทุกข์บ้าง ล้วนเป็นธรรมชาติของชีวิต ไม่มีใครหนีความทุกข์พ้น ดังคำธรรมะที่ว่า ทุกข์เป็นสัจธรรมของชีวิต ทุกคนล้วนมีความทุกข์เป็นของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทางกาย ที่มาในรูปของโรคภัยไข้เจ็บ ความเจ็บปวด ความแก่ ความตาย หรือความทุกข์ทางใจ ที่เกิดจากทุกข์จากความรัก ความโกรธ ความโลภ ความหลง ความกลัว ความเครียด ความวิตกกังวล และความพลัดพราก แม้ว่าเราจะไม่อาจหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้า เข้าใจ และปล่อยวางได้ เป็นการเผชิญหน้าด้วยสติปัญญา มองให้เห็นความเป็นจริงของชีวิต เข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนแปรเปลี่ยนอยู่เสมอ ไม่มีอะไรยั่งยืนถาวร ด้วยการเข้าใจความจริงของชีวิต ด้วยการเข้าใจการมีอยู่ของทุกข์ รู้และเข้าใจสาเหตุของการเกิดทุกข์ หาแนวทางการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของทุกข์ และรู้จักใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา เสมือนเข็มทิศนำทาง เพื่อช่วยให้เราพ้นจากความทุกข์ มุ่งสู่ความสุขที่แท้จริง ในเมืองหลวง ท่ามกลางการแข่งขันในการใช้ชีวิต และการทำงาน ชายหนุ่มชื่อว่าทิว พนักงานออฟฟิศที่ขยันทำงาน ทิวแต่งงานแล้ว ตอนนี้เขามีภรรยาและลูกสาววัยแบเบาะที่น่ารักหนึ่งคน เป็นครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่น เขาตั้งเป้าหมายว่าจะขยันทำงาน เก็บออมเพื่อสร้างฐานะให้ครอบครัว เวลาในแต่ละวันของชายหนุ่ม จึงหมดไปกับการทำงานและการออกกำลังกาย เขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์เลย ชีวิตของทิวดูลงตัวมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายตามปกติ ผลปรากฏว่าทิวป่วยเป็นโรคร้ายแรง ข่าวร้ายนี้สร้างความทุกข์ทรมานให้กับทิวและครอบครัวของเขาเป็นอย่างมาก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทิวรู้สึกสิ้นหวัง หวาดกลัว โกรธที่ชีวิตไม่ยุติธรรม เขาเอาแต่คิดอยู่ตลอดเวลาว่า ทำไมเขาต้องป่วยเป็นโรคร้าย ทำไมเขาต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานเช่นนี้ ทุกวันทุกนาทีของทิวไม่มีความสุขอีกเลย กระทั่งวันหนึ่ง ทิวได้พบกับพระภิกษุรูปหนึ่งที่หน้าบ้าน ท่านมาบิณฑบาตตามปกติ พระภิกษุรูปนั้นเห็นสีหน้าเศร้าหมองของทิว จึงถามไถ่ว่าเป็นอะไร ทิวจึงเล่าเรื่องที่ตนกำลังเผชิญอยู่ให้พระภิกษุฟัง ท่านรับฟังด้วยความสงบ เมื่อฟังจบท่านก็มองชายหนุ่มด้วยความเมตตา และกล่าวว่า ทุกคนล้วนมีความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น มีความจริงที่ว่าการเกิดหรือปรากฏขึ้นของสังขารนี้เป็นสิ่งไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงตั้งแต่นาทีแรกที่เราเริ่มลืมตาดูโลก หรือจะพูดกันจริงๆแล้ว ตลอดเวลาเก้าเดือนที่เราอยู่ในครรภ์มารดา ก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่เที่ยง ไม่คงที่ อยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และร่างกายก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่เป็นไปตามความปรารถนา เป็นเรื่องของทุกข์ตามสภาวะ แต่ในทางปฏิบัติ เราสามารถทำให้เกิดความสุขได้ คือการที่เราทำให้กุศลธรรม เกิดขึ้นในใจตลอดเวลา แบบนี้จะมีความสุขอยู่เรื่อยๆ แม้ในใจของคนที่มีทุกข์ก็ตาม หากเราฝึกใจให้รู้ เข้าใจ และยอมรับ แต่ไม่ยอมแพ้ในทุกข์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าทุกข์นั้นจะเล็กน้อย หรือยิ่งใหญ่แค่ไหน ใจของเราจะไม่ยึดมั่นอยู่กับความทุกข์นั้น และเป็นธรรมดาอีกเช่นกัน ที่เรามักรู้สึกว่า วิธีการนี้ยากที่จะทำได้ นั่นเพราะเราไม่เคยได้ฝึกใจมาก่อน แต่ต้องมาทำในเวลาที่เกิดทุกข์ขึ้นในใจแล้วนั่นเอง ความจริงแล้ว เราสามารถฝึกใจตนเองได้ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่า ให้ฝึกใจให้รู้ เข้าใจ และยอมรับ แต่ไม่ยอมแพ้ในทุกข์ที่เกิดขึ้น อย่าปล่อยให้ใจยึดติด ยึดมั่นอยู่กับความทุกข์ แต่จงเริ่มเรียนรู้วิธีการปล่อยวาง แม้ว่าบางครั้ง ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเราจะคิดว่า ทำไมความทุกข์นี้ต้องเกิดกับเราด้วย เราไม่ได้ทำอะไรที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เลย ในเรื่องนี้บางครั้งเราก็ไม่อาจรู้ได้ว่า ได้เคยสร้างเหตุแห่งทุกข์ไว้เมื่อไหร่ ตอนไหน อาจจะเกิดขึ้นด้วยความประมาท พลาดพลั้ง ไม่รู้ ไม่ได้ตั้งใจ หรือหลงลืมไปแล้วก็ได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อความทุกข์นั้นได้เกิดขึ้นแล้ว เราควรละวางความทุกข์ลง และหาวิธีแก้ไขให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะสามารถทำได้ แต่การแก้ไขนั้น เป็นเรื่องที่ยากมาก หากเรายังไม่สามารถปล่อยวางจิตที่ยึดติดอยู่กับความทุกข์ได้ เพราะใจของเราจะมีแต่ความเศร้าหมอง จดจ่ออยู่กับความรู้สึกหวาดกลัว เจ็บปวด เสียใจ แรกๆ ในการฝึกวางความคิด ให้ปล่อยวางความทุกข์ในใจ อาจเป็นเรื่องยาก บางคนทำได้ในช่วงเวลาสั้นๆ บางคนอาจทำไม่ได้เลยในตอนเริ่มต้น แต่ถ้าเราค่อยๆเริ่ม ด้วยการฝึกดูความคิดของตนเองไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ในที่นี้ไม่ใช่การบังคับให้ตนเอง เลิกคิดเรื่องที่เศร้าใจ ทุกข์ใจ แต่เราต้องคอยรู้ตัวเองว่า กำลังคิดเรื่องที่จะทำให้ใจเป็นทุกข์ ฝึกที่จะรู้ตัวเองว่ากำลังคิดอะไรอยู่ และทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ บางครั้งที่ความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว เรารู้สึกว่าเป็นเรื่องหนักมาก อาจไม่ได้เกิดจากปัญหาใหญ่จริงๆ แต่อาจเกิดจากจิตของเรา ที่ปรุงแต่งความทุกข์ให้ขยายใหญ่ขึ้น จนลุกลาม ถ้าเรารู้จักฝึกสติผ่านการตามรู้ความคิดของตนเอง จะลดการคิดฟุ้งซ่านลงได้ รู้จักฝึกจิตให้นิ่ง สงบ อยู่กับลมหายใจในปัจจุบันได้มากขึ้น เมื่อนั้น ใจของเราจะมีพื้นที่ว่าง ให้เราได้คิด และทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ หรือสามารถหาทางแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้น ชายหนุ่มนั่งฟังคำสอนจากพระภิกษุพลางคิดตาม ก็เริ่มเห็นภาพตามว่า นับตั้งแต่วันที่เขารู้ผลตรวจสุขภาพ ว่าเป็นโรคร้าย เขาเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้ โดยใช้เวลาทั้งหมดไปกับการคิดถึงแต่เรื่องแย่ๆ เอาแต่โทษโชคชะตาที่ทำให้เขาต้องเผชิญกับเรื่องร้ายๆ โดยไม่ได้คิดเลยว่า ควรทำอย่างไรเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น สิ่งที่เขาทำไม่เพียงแต่ส่งผลต่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังส่งผลไปถึงภรรยาและลูกน้อยของเขาด้วย โดยไม่ได้คิดเลยว่า ควรทำอย่างไร เพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น สิ่งที่เขาทำ ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังส่งผลไปถึงภรรยา และลูกน้อยของเขาด้วย ซึ่งตอนนี้ทั้งสามคนมีแต่ความเศร้า ชายหนุ่มจึงกราบนมัสการขอบคุณพระภิกษุรูปนั้นแล้วกลับเข้าไปในบ้าน เริ่มต้นทำสิ่งที่จะทำให้เขาปล่อยวางได้ การฝึกสติเป็นประจำช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เพราะสติเปรียบเสมือนการเปิดวิทยุ โดยปราศจากคลื่นรบกวน เพียงแต่สติคือการเปิดวิทยุในใจของเราเอง การฝึกสติจะช่วยให้เราสามารถรับสัญญาณต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ได้อย่างชัดเจนและไม่ปรุงแต่ง พร้อมทั้งเราจะรู้ทันความคิดของตนเองอีกด้วยว่า ณ ขณะนั้น เรากำลังรู้สึกอย่างไร และอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนไม่เที่ยงแท้ทั้งสิ้น มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอยู่ตลอดเวลา คนที่เข้าใจธรรมชาติของอารมณ์ ผ่านการฝึกสติบ่อยๆ จะเริ่มรู้จักการปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ รู้จักปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ความอยาก ความต้องการ ความกลัวลง เมื่อสัญญาณรบกวนถูกวางลง วิทยุในตัวเราก็จะสามารถรับสัญญาณได้ชัดเจน เกิดความสงบขึ้นในใจของเราเอง ครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ผู้คนที่นี่อาศัยอยู่กันด้วยความรัก ต่างก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันด้วยไมตรีจิต อยู่กันแบบฉันมิตรเสมอมา เมื่อฤดูฝนมาถึงในทุกๆปี ชาวบ้านจะร่วมมือกันเกี่ยวข้าว ก่อนที่น้ำจะไหลบ่าเข้าท่วมทุ่งนาจนเกิดความเสียหาย จนกลายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ปีนี้ก็เช่นกัน เข้าสู่ฤดูฝนแล้วอีกไม่กี่วัน น้ำป่าจะไหลเข้ามาท่วมทุ่งนา ชาวบ้านจึงร่วมแรงร่วมใจกัน ไปช่วยกันเก็บเกี่ยวข้าว แต่บังเอิญว่าวันนั้นเป็นวันที่ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ซึ่งเป็นคนนอกพื้นที่จะเข้ามารับหน้าที่พอดี และเมื่อผู้ใหญ่บ้านคนใหม่มาถึง ก็ไม่พบใครเลยสักคน ไม่มีใครอยู่ต้อนรับ ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ไม่รู้จักวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ เขาจึงไม่เข้าใจว่าทำไมชาวบ้านถึงไม่มาต้อนรับ จึงรู้สึกโกรธ คิดว่าชาวบ้านไม่เคารพเขา เมื่อผู้ใหญ่บ้านเดินไปที่ทุ่งนา ก็เห็นชาวบ้านกำลังเกี่ยวข้าว แข่งกับเวลากันอย่างขมักเขม้น จึงตะโกนเรียกแต่ชาวบ้านไม่ได้ยิน ผู้ใหญ่บ้านจึงโมโหมากขึ้นไปอีก เลยตะโกนด่าชาวบ้านว่า พวกแกเป็นอะไรกันไปหมด ไม่รู้จักหน้าที่ ไม่รู้จักเคารพผู้ใหญ่บ้านหรือไง ชาวบ้านได้ยินเสียงตะโกนต่างหยุดทำงาน มองดูผู้ใหญ่บ้านด้วยความงุนงง ผู้ใหญ่บ้านเดินไปหา แล้วต่อว่าชาวบ้านอีกยกใหญ่ ที่ไม่มีใครรอต้อนรับเขา ชาวบ้านพยายามอธิบายให้ผู้ใหญ่บ้านฟังว่า พวกเขาต้องรีบเกี่ยวข้าว ก่อนที่น้ำจะท่วมทุ่งนาเสียก่อน แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่เข้าใจ คิดว่าทุกคนโกหก ไม่ว่าชาวบ้านจะพยายามอธิบาย ให้ผู้ใหญ่บ้านฟังอย่างไรก็ไม่เป็นผล เขายังคงด่าว่าชาวบ้านด้วยถ้อยคำที่รุนแรงเหมือนเดิม เวลาผ่านไปพักใหญ่ ชาวบ้านเห็นว่าไม่มีประโยชน์ที่จะเสียเวลาอธิบาย ให้ผู้ใหญ่บ้านที่กำลังโดนอารมณ์โกรธเข้าครอบงำ อีกทั้งข้าวในนาก็ยังเก็บเกี่ยวไม่หมด หากมัวแต่เถียงกันอยู่แบบนี้ คงเกิดความเสียหาย จากการที่ข้าวโดนน้ำท่วมเป็นแน่ จึงพากันกลับไปช่วยกันเกี่ยวข้าว หลังจากตรากตรำทำงานหนัก หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน มาอย่างยาวนานตลอดวัน พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปได้สักพักแล้ว ข้าวในทุ่งนาก็ถูกเก็บเกี่ยวจนเสร็จเรียบร้อย ชาวบ้านจึงแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่ก่อนกลับได้มีการพูดคุยกันว่า พรุ่งนี้จะไปพบผู้ใหญ่บ้าน แล้วพูดคุยกันดีๆ คืนนั้นชาวบ้านต่างนอนหลับสนิท ไม่มีเรื่องให้ทุกข์กังวลใจ จะมีแต่ก็ผู้ใหญ่บ้านเพียงคนเดียวที่นอนไม่หลับ ใจยังโกรธ ยึดติดอยู่กับทั้งอารมณ์โกรธและตำแหน่งของตัวเอง ว่าต้องมีคนเคารพนับถือ กว่าผู้ใหญ่บ้านจะข่มตาหลับได้ ก็เกือบรุ่งสาง เช้าแล้ว แสงอาทิตย์สาดส่องสดใสบนท้องฟ้า ชาวบ้านพากันไปหาผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยของฝากเล็กๆน้อยๆจากใจ แต่ผู้ใหญ่บ้านกลับยังอารมณ์โกรธเหมือนเดิม ขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันว่าจะทำอย่างไรดี ก็มีผู้อาวุโสคนหนึ่ง เดินเข้ามาพร้อมด้วยพระภิกษุผู้ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน เมื่อทั้งสองได้ฟังเรื่องจากชาวบ้าน พระภิกษุจึงให้ทุกคนรออยู่ก่อน ส่วนท่านก็เข้าไปหาผู้ใหญ่บ้าน เวลาผ่านไปไม่นาน ผู้ใหญ่บ้านก็เดินตามพระภิกษุรูปนั้นออกมา ด้วยท่าทางเก้ๆกังๆ เหมือนทำตัวไม่ถูก แต่ไม่มีอารมณ์โกรธให้เห็นแล้ว เกิดความเงียบอยู่ครู่หนึ่ง พระภิกษุจึงเอ่ยทำลายความเงียบขึ้นว่า การรู้จักปล่อยวางอารมณ์ด้วยการมีสติ ควบคู่กับการตระหนักรู้ในหน้าที่ของตนเอง ย่อมเป็นเรื่องดี และการให้อภัยก็เป็นหนึ่งในหนทางสู่ความสุขและสามัคคีด้วย ท่านพูดเพียงแค่นั้นก็เดินหลบออกไปให้ผู้ใหญ่บ้านได้พูดคุยกับชาวบ้าน ภายหลังจากที่เหตุการณ์คลี่คลายลง มีชาวบ้านคนหนึ่งเข้าไปถามพระภิกษุว่า ท่านทำอย่างไร ผู้ใหญ่บ้านจึงหายโกรธได้ ทั้งๆที่เมื่อวาน ชาวบ้านช่วยกันอธิบายอยู่เป็นเวลานาน แต่ก็ไร้ผล พระภิกษุยิ้มและตอบว่า เราแค่บอกให้ผู้ใหญ่บ้านให้รู้ และเข้าใจเรื่องสติ การรู้เท่าทันอารมณ์และการปล่อยวาง มีพูดถึงเรื่องหน้าที่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ผู้ใหญ่บ้านคนนี้พื้นฐานแล้วเป็นคนดี มีความรับผิดชอบอยู่แล้ว ความสงบจากการปล่อยวาง ทำให้เราพบกับความสุขได้ง่ายขึ้นในทุกๆด้าน เรื่องของอารมณ์โกรธก็เช่นกัน ถ้าหากว่าเรากำลังโกรธใครสักคน อารมณ์โกรธที่ครอบงำเราอยู่นั้น จะทำให้ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์โกรธเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่ฝึกสติอยู่เสมอ จะไม่ยึดติดกับความโกรธอีก เพราะสติจะก่อให้เกิดการรับรู้ รู้ทัน ความคิดและอารมณ์ณขณะนั้น ผู้ที่ฝึกสติอยู่เสมอ จะจับสังเกตความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ที่เกี่ยวข้องกับความโกรธได้ และเข้าใจว่า ความโกรธที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพียงสัญญาณรบกวนรูปแบบหนึ่งเท่านั้น จะไม่ยึดติดกับความโกรธ จะปล่อยวางความโกรธ จนกระทั่งความโกรธนั้นดับไป เกิดความรู้สึกสงบเข้ามาแทนที่ เมื่อนั้นเราจะมีสติ มีความคิด มองเห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ทั้งตัวเองและผู้อื่น การฝึกสติ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เรารู้จักปล่อยวาง เมื่อเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นที่กระทบกับความคิด ยังช่วยให้เรารู้เท่าทันความรู้สึก จนเกิดความสงบไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ปรุงแต่ง และยังช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบัน ได้ด้วยการไม่จมอยู่กับอดีต ที่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ และไม่กังวลกับเหตุการณ์ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งการฝึกสติในชีวิตประจำวัน ไม่ต่างจากการขับรถ การเดิน การนั่ง การแปรงฟัน หรือการกินอาหาร เราทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ในชีวิตประจำวันด้วยความคุ้นชิน หลายครั้ง หรืออาจจะเกือบตลอดเวลา เราอาจรู้แค่ว่ากำลังเดินอยู่ แต่ไม่รู้สึกตัวเลยว่า กำลังก้าวเท้าขวา หรือเท้าซ้ายเพื่อเดิน หรือรู้แค่ว่ากำลังขับรถอยู่ แต่ไม่รู้สึกตัวเลยว่า กำลังยกมือขึ้นจับและหมุนพวงมาลัยเพื่อเลี้ยวซ้าย หรือรู้แต่ว่ากำลังกินข้าว แต่ไม่รู้สึกตัวเลยว่า กำลังใช้มือขวาจับช้อน ตักข้าว ตักกับ และค่อยๆยกช้อนนั้นใส่ปาก ทุกอย่างเราทำด้วยความคุ้นชิน แต่ไม่มีสติอยู่ในการกระทำนั้นๆ แต่หากเราฝึกให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน ในทุกๆความคิด ทุกๆอิริยาบถ รู้ตัวอยู่เสมอ เวลาที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เหตุการณ์ฉุกเฉิน คอขาดบาดตายขึ้น เราจะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ปรุงแต่ง และไม่จมอยู่กับความทุกข์ ดังคำสอนที่ว่า ละความยึดมั่นเสีย ทุกข์ทั้งปวงก็จะดับลง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเอาไว้แจ้งเตือนให้กับช่องมงคลศาสตร์ด้วยนะคะ